สวัสดีครับ พบกับผม Fc bangliver นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องลิเวอร์พูลเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้3ประตูต่อ 1 เมื่อคืนนี้นะครับผมในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันที่ 26 ธันวาคม 2567 หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์เอาชนะจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้มาได้3ประตูต่อ 1 ท่ามกลางบรรยากาศที่มีหมอกหนานะครับ เหตุการณ์สำคัญในเกมนะครับ นาทีที่ 6 เลสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำก่อน1ประตูต่อ 0 จากการยิงของจอร์แดนอายิวนะครับ ต่อมานาทีที่ 45 ทดเวลา 1 นาทีลิเวอร์พูลตีเสมอ1ประตูต่อ 1 จากลูกยิงโค้งๆของโคดี้กักโปนะครับผม นาทีที่ 49 ลิเวอร์พูลแซงนำ2ประตูต่อ 1 จากการยิงของเคอร์ติสโจนะครับเทพโจนของเรา เมื่อคืนนี้สุดเหมือนกันนะครับผม ต่อไปนะครับนาทีที่ 82 โมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงประตูปิด